พาดู ต้นหมักฮุงเนาะจ้ะเนาะยามเช้าๆ คือมะละกอนี่ติดหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปฝรั่งเศสนะข่อยสิตัดออกอยู่ได้พี่น้องต้นกล้วยนี่ เพราะว่าอยากได้ต้นหมะฮุงเนาะจ้ะ อันนี้พาดูความเอ้า นี่ไง ผักบุ้งออกแล้วจ้า นี่ โอ้ยซ้ำกันกับหญ้าเลยพี่น้อง ผักบุ้งเนี่ยออกแล้วที่เราฝังไว้เนาะ เมื่อนั้นแดดฮ้อนๆฝังกับพ่อใหญ่น่ะออกแล้วจ้ะ ส่วนแถว ข้างนอกก็คือ เป็นต้นแล้วเนาะเป็นผักบุ้งแก้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวสิตัดผักบุ้งให้ปลาอยู่จ้ะ ตั้งแต่ฝนมาก็คือหญ้าเริ่มออกแล้วเนาะ แต่ว่าตรงนี้ข่อยยังบ่ได้ ฝัง ยังบ่ได้ฝังไอ้ผักบุ้งใส่เนาะจ้ะ เพราะว่าผักบุ้งก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะเนาะ สิ่งที่อยากเฮ็ดก็คือตัวนี้แหละพี่น้องลืมซื้อไข่มาจ้ะ เนี่ย มันจะมี ฮอร์โมนไข่เนาะจ้ะ ไอ้ที่มันเป็นขวดขาวๆก็คือมันไม่แดงก็เลยว่าอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะอยากเฮ็ดให้มันแดง ก่อนไปฝรั่งเศสเนี่ยว่าสิเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้เป็น หมักพุทรา พุทรานมสดเนาะจ้ะมันก็กำลังติดพี่น้องกำลัง ซัดขึ้นซัดขึ้นเดี๋ยวข่อยสิตัดใบกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ใบกล้วยนี่สิตัดมันอยู่ เพราะว่าอยากให้หมักพุทราใหญ่มันสิได้เป็นฮ่ม เป็นฮ่มแล้วก็เวลาลมเวลาหยังมันก็สิได้บังเฮือนบังซานนะพี่น้อง อืม แล้วก็ จะปลูก เอ่อหม่อนมัมเบอรี่ยาวเลยเนาะแต่ว่ามันยังเล็กเนาะจ้ะเนาะ มันยังน้อยพี่น้องนี่นี่ที่บ่เข้าใจก็คือนี่แหละ เป็นหยังคือตายละบาดนี่ นี่ พอฝนตกมาแค่นั้นแหละ ใบร่วงแหละพี่น้องต้นหมกฮุงเนาะจ้ะเนาะ มะละกอที่ซื้อจากตลาดเนาะจ้ะ ไอ้ที่ก็ทายงามๆบางอย่างเนี่ยข่อยตักมาจากหลังเฮือนเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าอันมาจากตลาดนะแบบนี้แหละ ก็เลยปีหน้านี่เราจะกล้าเองแล้ว สิบ่ซื้อตลาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้นละสามบาทพุ่น มันก็ยังบ่ติดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราก็จะขยายเนาะ เดี๋ยวมือใดมันก่อนเดี๋ยวนี้แบบ เรามาจากฝรั่งเศสมันเดือนที่ห้าแล้วเราทำงานตลอด มันก็เลยเป็นเมื่อยๆแล้วก็เป็นขี้ข้านน่ะพี่น้อง ขี้ข้านขี้ข้าน ก็เลยบ่เฮ็ดหยังช่วงนี้ แล้วก็ต้นไม้ก็บ่ได้หดเนาะ อ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ขยายมาถึงนี่แล้ว ถึงนี่แหละพี่น้อง ก็คือข่าแล้วจ้ะข่าใหญ่ เออมันนี่ต้องขุดเอาข่าเด้อมันนี่ขุดเอาข่าเอาตะไคร้เนาะจ้ะ เพราะว่าพ่อบ้านอยากกินหมกปลาเนาะจ้ะเนาะ ทำมีปลา มีปลาอยู่ ในซ่องฟิตอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เป็นมะละกอตลาด ซื้อมาถุงละยี่สิบบาท นี่แหละพี่น้องมันจะเป็นสไตล์นี่มันคือบ่คือ มันบ่คือไอ้มังหุงที่เฮา เอ่อ ที่เฮาตักมาจากสวนนะพี่น้องจากหลังเฮือน มันคือบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะข่อยก็งงๆอยู่ อันนี้นี่ เอ่อ โคโคนุตมะพร้าวนี่นะ ก็คือมันปีหนึ่งแล้วเด้ แต่ว่ามันไม่ได้ผ่านการบำรุงเนาะจ้ะมันก็เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวข่อยสิจัดการนี่แหละ เดี๋ยวให้ข่อยเศร้าเมื่อยนะจักหน่อยก่อน หลังจากที่เรา มาจากเที่ยวเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิจัดการ นี่อันนี้ก็ตักมาจากเฮือนก็งามงาม มันทำไมไม่เหมือนกันเราซื้อจากตลาดเหมือนแบบว่า เหมือนตลาดคล้ายๆแบบมันมีแบคทีเรียหรืออย่างนี้พี่น้องมัน มันก็เลยบ่งามเนาะจ้ะเนาะ ไอ้เล็กๆที่เป็นแผ่นอันนี้คือเป็น ใบแมงลักเนาะจ้ะผักอีตู ก็คือตัดแล้วก็โปะโปะโปะไว้นี่นี่พี่น้อง มันมีแต่ใบแมงลักเลยตรงนี้นะ เยอะแยะเนาะจ้ะเนาะ อ่า ว่าจะทำคลิปพูดถึง ตาข่ายเนาะจ้ะ อันนั้นยังบ่ได้ใส่แต่ว่าใส่ลักแล้ว เราป้องกันคนตัดหญ้าเนาะจ้ะเขาจะไม่ได้ ตัดต้นไม้เฮา เพราะว่าปีกายนี่เขาตัดต้น ทุเรียนหนึ่งต้น แล้วก็ลิ้นจี่หนึ่งต้นเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ป้องกันไว้เพิ่นสิได้เห็นเนาะจ้ะ ก็คือปีกายนี่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ฟ้าวแล่นเมือเนาะจ้ะเบิดเวลาเมือฝรั่งเศสพอดี มาดู โอ้ย เบิ่งหมักทั่วที่เจ้า เบิ่งหั่นน่ะ มีตัวน้อยใหญ่ๆหมักทั่วน่ะ อันนี้เราปลูกตั้งแต่เรามาแล้วเราก็กินตลอดแล้วก็มีลูกตลอดนะจ๊ะเนาะ ไผอยาก คือไม่เสียเวลาก็คือปลูกหมักทั่วด้วยพี่น้องด้วยแนะนำเลย ข้าวโพดเราเก็บได้ครั้งเดียวแล้วก็หมด แต่ถั่วดูสิ บไดีลื้อแล้วก็ออกตลอดพี่น้อง หดเอาออกดอกไม้เรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่เบิ่งตะเวนพี่น้อง ตอนนี้ฝน ไม่เยอะ มันก็เลยยังบ่เห็นน้ำท่วมทงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำท่วมท่วมทงเมื่อใดเดี๋ยวเสียเอาลง เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วง น้ำท่วมพอดีนะเราถึงยกขึ้นมาหนึ่งเมตรยี่สิบเนาะจ้ะเนาะ เอาเดี๋ยวพาไปดูปลาเนาะจ้ะ อันนี้เราปลูกไว้ประมาณสามต้นเนาะจ้ะเป็น เอ่อ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะจ๊ะ น้ำดอกไม้กับกับมะม่วงเขียวมันจะแตกต่างกันเด้อใบนะพี่น้อง อันนี้เราปลูกอยู่สามต้นเนาะจ้ะก็ล้ออยู่ เดี๋ยวพาเบิ้งป่า อยู่บ่อเนาะจ้ะกับเอ เอ่อกล้วย กล้วยที่แบบว่า เหมาะที่จะ ปลูกในริมบ่อมากๆกล้วยนะปลูกปีหนึ่งได้พี่น้องฮะแต่ได้ซ้ำนี่แหละ นี่ ให้เบิ้งแวะเบิ้งพระอีตูซะก่อน อันนี้ก็ตักมาจากบ้านเนาะจ้ะเนาะหาตะตัก สังเกตเบิ้งพี่น้อง มันจะเป็นดำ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 ขึ้นมาก็คือเป็นป่าเนาะจ้ะ ป่า ข้อยก็เจ็บแอวก็บ่ได้เอามันกินดอกพี่น้องปล่อยมัน ให้มันอยู่จังซี่แหละ นี่ต้นกล้วยที่เราปลูกริมบ่อเนาะจ้ะ มันก็สิงามเพราะมันโดนฝนโดนหยังมันก็สิงามเนาะจ้ะเพราะว่า อันนี้มันปลูกเป็นปีเลยพี่น้อง นี่ มุมนี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ สิ่งที่ปลูกเมื่อวานนี้ที่เอามาปลูก เหมาะที่สิปลูกนะจ๊ะ นี่ เป็นต้นตะขบนะจ๊ะต้นตะขบหรือว่าต้นหมากตะกบบ้านเฮา ค่อยปลูกเมื่อวานนี่พี่น้องแล้วค่อยสิเอาอัน ผักหวานมาใส่เนาะจ้ะเนาะ เอาผักหวานมา ใส่ประมาณ ต้นละ สามหลุมละสามต้นสองต้นสามต้นพี่น้องเพื่อมันได้กินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าผักหวานนะมันเหมาะที่จะ อยู่กับอัน ต้นตะกบมันนะแบบว่าเป็นพี่เลี้ยงมันนะ ถ้ามันไม่มีพี่เลี้ยงนะโอ้ยมันยากมากเลยที่จะติดนะ ส่วนอันที่ปลูกแล้วนะค่อยสิเอาอัน จะเอาอันนี้เนาะ ดอกแคเนี่ยพี่น้อง จะเอาต้นดอกแคเอาเอาหมากแคเนี่ยนะไปหยอดไปหยอดเพื่อจะให้หมากแคมันออกนะจ๊ะเนาะ มันออกแล้วมันจะได้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานนะจ๊ะ อันนี้เป็นหลังบ้าน พอบ้านอยากได้ต้นขี้เหล็กจ้า ก็เลยได้แล้ว หนึ่งต้น อันนี้เป็นหลุมต้นผักขี้เหล็กเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนอันนี้เป็น หลุม นี่เป็นมะเงาะเนาะจ้ะ เป็นเงาะเนาะจ้ะเนาะ มันก็กำลังออกกิ่งออกก้านจ้ะพี่น้อง เราน่าจะปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วนะนี่ อันนี้เป็นลำไยเนาะจ้ะเพราะว่าปลูกตอนมันที่ว่ามันแดดคักๆนะพี่น้อง ใบหล่นเบิดแล้วก็พอฝนตกมามันก็ งามเนาะจ้ะเนาะมันก็ออกใบไม้อย่างไม้เบิด รอบหน้าเรามาเราจะทำกำแพงฝั่งนี้เนาะ บ่แม่นเฮ็ดกำแพงพี่น้องเฮ็ดฮั้ว เราจะรื้อ เอ่อ รื้อแบมบู ก็คือรื้อไม้ไผ่เนาะจ้ะเฮาสิรื้อฮั้วไม้ไผ่ออกแล้วก็ ให้มันห่างจากคันห้วยประมาณเมตรหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิใส่เสาปูนเสาปูนก็นอนนอนไว้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิจ้างเพิ่นเฮ็ดเนาะรอบหน้าเพราะว่า ข่อยก็เจ็บหลังแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหลังบ้าน ตอนเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะเนาะยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมจ้า